ไกรเป็นเจ้าชายที่มีพระอาทิตย์ได้ร่วงหนึ่งในชีวิตแสงสว่างแห่งภูมิปัญญาและความดีงามศิลป์เป็นเด็กชายบ้านนอกที่มีใจกว้างและสีสันสดใสใจดีและปราณีความรักของเขาสองคนเริ่มต้นจากความต้องการจะเข้าใกล้พระอาทิตย์แสงสว่างของไกรอยู่ในตัวของศิลป์และในที่สุดไกรก็ได้พบกับศิลป์ที่รู้สึกตัวเองแบบไม่มีประโยชน์และโดดเดี่ยวแต่ไกรเห็นใจและรักเขาด้วยความจริงใจ ความรักของพวกเขามีอุปสรรคมากมายต่างชั้นสิทธิ์และต่างมีโทษแต่ความรักของพวกเขากลับเข้าใกล้กันมากขึ้นเรื่อยๆแม้ว่าโลกแห่งเขาจะไม่ยุติธรรมแต่พวกเขาก็พร้อมที่จะต่อสู้เพื่อความรักของพวกเขาด้วยความกล้าหาญและความรักที่แท้จริงไกรและศิลป์เริ่มต้นจากการแสดงความเมตตาและเข้าใจและสิ้นสุดลงด้วยการอภิปรายและความเข้าใจต่อกัน แต่ความรักของพวกเขาไม่สามารถอยู่ในโลกแห่งเขาได้ตลอดไปการช่วยเหลือคนอื่น ที่ไม่สนใจกันความไม่ยุติธรรม และการสูญเสียที่ทรมานมันพาพวกเขาไปสู่ทางที่แตกต่างในที่สุดพวกเขาต้องจัดการกับความเสียหาย และความเจ็บปวดแต่ความรักของพวกเขาก็ยังคงสว่างไสวอยู่ในใจของพวกเขาจากความเสียหาย และความอึดอัดเกิดความเข้าใจและความรักที่แท้จริงมากขึ้นไกรและศิลป์เข้าใจว่าความรักของพวกเขาไม่ใช่แค่ความต่อเนื่อง และความผูกพันแต่เป็นหัวใจแห่งการเติบโตและการเรียนรู้ในชีวิต เมื่อความรักของไกรและศิลป์ถูกวิกฤตโดยความอุดมสมบูรณ์และความโกรธของโลกพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงในทางชีวิตที่ต้องการให้พวกเขาเป็นคนที่แตกต่างจากเดิมไกรต้องเรียนรู้การให้และการรับและศิลป์ต้องรับมือกับความอ่อนแอและความเชื่อมั่นที่ต้องพัฒนา ทั้งสองคนต้องเรียนรู้ที่จะให้โอกาสแก่ตัวเองและกันเองเพื่อที่จะสร้างโอกาสใหม่ๆ และสร้างความสุข ในชีวิตของพวกเขาความรักของพวกเขาเติบโตและเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกับการเรียนรู้และการเจริญเติบโตของทั้งสองคน ไกรและศิลป์รับรู้ว่าความรักของพวกเขาไม่ได้เพียงแค่เรื่องของพวกเขาเองแต่เป็นการเชื่อมโยงและการส่งเสริมให้กับโลกแห่งตนเองความรักแห่งพวกเขาเป็นแรงบันดาลใจและแสงสว่างแห่งความหวังสำหรับผู้อื่น และมันก็ยังคงอยู่ทุกวันในชีวิตของพวกเขาเองให้มีความสุขและความสมดุลในโลกแห่งเขา ไกรและศิลป์เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิมพวกเขาใช้ความรักและความเข้าใจต่อกันในการสร้างโอกาสและความสุขไกรเริ่มต้นธุรกิจสร้างสรรค์ที่ช่วยเหลือคนอื่น และส่งเสริมการเชื่อมโยงในชุมชนของเขาศิลป์เปิดร้านสมุนไพรเพื่อช่วยให้คนได้รับการดูแลสุขภาพที่ดีขึ้นพวกเขามีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จและความรักของพวกเขายังคงเป็นแรงผลักดันและแสงสว่างให้กับคนรอบข้าง ความรักและความเข้าใจของไกรและศิลป์ไม่เพียงแค่สร้างสรรค์ชีวิตที่ดีให้แก่ตัวเอง แต่ยังส่งเสริมการเชื่อมโยงและความเข้าใจในชุมชนของพวกเขาด้วยการต่อสู้ และความอดทนของพวกเขาในการเปลี่ยนแปลง และการเผชิญหน้ากับอุปสรรคแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง และความเชื่อมั่นของพวกเขาไกรและศิลป์เข้าใจว่าความรักและความเข้าใจไม่เพียงแค่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งเดียวแต่เป็นกระบวนการที่ต้องดำเนินต่อเนื่องอย่างต่อเนื่อง และมันเป็นหัวใจแห่งการเรียนรู้ และการเติบโตในชีวิตของทั้งสองคนความรักของพวกเขาเป็นแรงบันดาลใจ และแสงสว่างแห่งความหวังสำหรับคนรอบข้างและโลกแห่งเขาอยู่เสมอ ไกรและศิลป์ได้มีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จพวกเขาไม่เพียงแค่สร้างสรรค์ชีวิตที่ดีให้แก่ตัวเอง แต่ยังมีผลต่อชุมชนและโลกรอบข้างด้วยบทเรียนที่ไกรและศิลป์ได้รับจากความรักองค์พวกเขาคือความสำคัญของการเข้าใจและความเมตตาที่แท้จริงต่อผู้อื่นความรักของพวกเขาไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ต่อกันเท่านั้นแต่ยังส่งผลให้กับโลกใบนี้ให้มีความสุขและความสดใส ไกรและศิลป์กลายเป็นแรงบันดาลใจและแสงสว่างให้กับคนรอบข้างด้วยการทำสิ่งดีๆ ให้แก่ผู้อื่น พวกเขาเริ่มต้นโครงการกุศล ที่ช่วยเหลือผู้ยากจนและสร้างสังคมที่แข็งแรงและเชื่อมโยงศิลป์เป็นกุศลเก่งที่ช่วยให้ผู้คนได้รับการดูแลสุขภาพที่ดีขึ้น ส่วนไกรเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จและเป็นแรงผลักดันให้มีการพัฒนาในชุมชน ความรักและความเข้าใจของไกรและศิลป์เป็นหัวใจแห่งการเรียนรู้และการเติบโตในชีวิตของพวกเขาแม้ว่าโลกแห่งพวกเขาจะมีอุปสรรคและความไม่ยุติธรรมแต่พวกเขาก็ยังคงเชื่อในความหวังและความสำเร็จของตนเองและความรักของพวกเขายังคงสว่างไสวอยู่ในโลกแห่งเขาและโลกรอบข้างอย่างสม่ำเสมอ ไกรและศิลป์ต้องเผชิญกับความท้าทายและอุปสรรคต่างๆในชีวิตที่ต้องการให้แก่ตัวเองและชุมชนแต่พวกเขาไม่เคยถอยหลังพวกเขาใช้ความเข้าใจและความรักในการแก้ไขปัญหาและสร้างโอกาสใหม่พอพวกเขาเริ่มต้นโครงการที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยและสร้างสังคมที่มีสุขภาพดีขึ้นศิลป์เป็นกุศลเก่งที่ช่วยให้ผู้คนได้รับการดูแลสุขภาพที่ดีขึ้น ส่วนไกรเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จและเป็นแรงผลักดันให้มีการพัฒนาในชุมชน ความรักและความเข้าใจของไกรและศิลป์เป็นหัวใจแห่งการเรียนรู้และการเติบโตในชีวิตของพวกเขาแม้ว่าโลกแห่งพวกเขาจะมีอุปสรรคและความไม่ยุติธรรมแต่พวกเขาก็ยังคงเชื่อในความหวังและความสำเร็จของตนเองและความรักของพวกเขายังคงสว่างไสวอยู่ในโลกแห่งเขาและโลกรอบข้างอย่างสม่ำเสมอ ไกรและศิลป์ได้มีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จพวกเขาไม่เพียงแค่สร้างสรรค์ชีวิตที่ดีให้แก่ตัวเอง แต่ยังมีผลต่อชุมชนและโลกรอบข้างด้วยบทเรียนที่ไกรและศิลป์ได้รับจากความรักองค์พวกเขาคือความสำคัญของการเข้าใจและความเมตตาที่แท้จริงต่อผู้อื่นความรักของพวกเขาไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ต่อกันเท่านั้นแต่ยังส่งผลให้กับโลกใบนี้ให้มีความสุขและความสดใส ในช่วงเวลาที่ผ่านมาไกรและศิลป์ได้รับความเชื่อมั่นและความเข้าใจจากกันและจากโลกรอบข้างความสัมพันธ์ของพวกเขาเติบโตและเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกับการเรียนรู้และการเจริญเติบโตของทั้งสองพวกเขาพบว่าความรักและความเข้าใจไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของพวกเขาเองแต่เป็นหัวใจแห่งการเปลี่ยนแปลงและการส่งเสริมความเข้าใจและความเชื่อมั่นในโลก ไกรและศิลป์เข้าใจว่าความรักและความเข้าใจต่อกันและต่อโลกมีความสำคัญมาก และพวกเขาเลือกที่จะใช้ความรักของพวกเขาในการสร้างสรรค์และส่งเสริมการเปลี่ยนแปลงที่ดีในโลกไกรเริ่มโครงการที่สร้างสรรค์และช่วยเหลือคนที่จำเป็นส่วนศิลป์เปิดร้านที่ให้บริการด้านสุขภาพเพื่อช่วยเหลือคนที่ต้องการความดูแลเขามีชีวิตที่มีความสุขและสำเร็จ ความรักและความเข้าใจของไกรและศิลป์ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของพวกเขาเองแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจและแสงสว่างให้กับคนรอบข้างพวกเขาได้รับความสำเร็จที่มากมายจากความรักและความเข้าใจของพวกเขาแสงสว่างและความรักของพวกเขายังคงส่องสว่างในโลกและโลกรอบข้างอย่างสม่ำเสมอ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาไกรและศิลป์ได้รับความเชื่อมั่นและความเข้าใจจากกันและจากโลกรอบข้างความสัมพันธ์ของพวกเขาเติบโตและเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกับการเรียนรู้และการเจริญเติบโตของทั้งสองพวกเขาพบว่าความรักและความเข้าใจไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของพวกเขาเองแต่เป็นหัวใจแห่งการเปลี่ยนแปลงและการส่งเสริมความเข้าใจและความเชื่อมั่นในโลก ไกรและศิลป์เข้าใจว่าความรักและความเข้าใจต่อกันและต่อโลกมีความสำคัญมาก และพวกเขาเลือกที่จะใช้ความรักของพวกเขาในการสร้างสรรค์และส่งเสริมการเปลี่ยนแปลงที่ดีในโลกไกรเริ่มโครงการที่สร้างสรรค์และช่วยเหลือคนที่จำเป็นส่วนศิลป์เปิดร้านที่ให้บริการด้านสุขภาพเพื่อช่วยเหลือคนที่ต้องการความดูแลเขามีชีวิตที่มีความสุขและสำเร็จ ความรักและความเข้าใจของไกรและศิลป์ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของพวกเขาเองแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจและแสงสว่างให้กับคนรอบข้างพวกเขาได้รับความสำเร็จที่มากมายจากความรักและความเข้าใจของพวกเขาแสงสว่างและความรักของพวกเขายังคงส่องสว่างในโลกและโลกรอบข้างอย่างสม่ำเสมอ ไกรและศิลป์ได้มีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จพวกเขาไม่เพียงแค่สร้างสรรค์ชีวิตที่ดีให้แก่ตัวเอง แต่ยังมีผลต่อชุมชนและโลกรอบข้างด้วยกลายเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จและมีผลต่อการพัฒนาในชุมชนศิลป์เป็นกุศลเก่งที่ช่วยให้ผู้คนได้รับการดูแลสุขภาพที่ดีขึ้น ความรักและความเข้าใจของไกรและศิลป์ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของพวกเขาเองแต่ยังมีผลต่อโลกใบนี้ ด้วยการกระทำดีๆ และความกระตือรือร้นในการช่วยเหลือผู้อื่นของพวกเขาได้ส่งเสริมความเข้าใจและความเชื่อมั่นในโลกพวกเขาเข้าใจว่าความรักและความเข้าใจไม่เพียงแค่เรื่องของพวกเขาเองแต่เป็นเหตุผลในการส่งเสริมความเข้าใจและความสุขในโลกใบนี้ ไกรและศิลป์ได้รับความสำเร็จและความสุขจากความรักและความเข้าใจของพวกเขาแสงสว่างและความรักของพวกเขายังคงส่องสว่างในโลกและโลกรอบข้างอย่างสม่ำเสมอพวกเขาเข้าใจว่าความรักและความเข้าใจต่อกันและต่อโลกมีความสำคัญมาก และพวกเขาเลือกที่จะใช้ความรักของพวกเขาในการสร้างสรรค์และส่งเสริมการเปลี่ยนแปลงที่ดีในโลก ไกรและศิลป์ได้มีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุขและความสำเร็จพวกเขาไม่เพียงแค่สร้างสรรค์ชีวิตที่ดีให้แก่ตัวเอง แต่ยังมีผลต่อชุมชนและโลกรอบข้างด้วยกลายเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จและมีผลต่อการพัฒนาในชุมชนศิลป์เป็นกุศลเก่งที่ช่วยให้ผู้คนได้รับการดูแลสุขภาพที่ดีขึ้น ความรักและความเข้าใจของไกรและศิลป์ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของพวกเขาเองแต่ยังมีผลต่อโลกใบนี้ ด้วยการกระทำดีๆและความกระตือรือร้นในการช่วยเหลือผู้อื่นของพวกเขาได้ส่งเสริมความเข้าใจและความเชื่อมั่นในโลกพวกเขาเข้าใจว่าความรักและความเข้าใจไม่เพียงแค่เรื่องของพวกเขาเองแต่เป็นเหตุผลในการส่งเสริมความเข้าใจและความสุขในโลกใบนี้ ไกรและศิลป์ได้รับความสำเร็จและความสุขจากความรักและความเข้าใจของพวกเขาแสงสว่างและความรักของพวกเขายังคงส่องสว่างในโลกและโลกรอบข้างอย่างสม่ำเสมอพวกเขาเข้าใจว่าความรักและความเข้าใจต่อกันและต่อโลกมีความสำคัญมาก และพวกเขาเลือกที่จะใช้ความรักของพวกเขาในการสร้างสรรค์และส่งเสริมการเปลี่ยนแปลงที่ดีในโลก ในช่วงเวลาที่ผ่านมาไกรและศิลป์ได้รับความเชื่อมั่นและความเข้าใจจากกันและจากโลกรอบข้างความสัมพันธ์ของพวกเขาเติบโตและเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกับการเรียนรู้และการเจริญเติบโตของทั้งสองพวกเขาพบว่าความรักและความเข้าใจไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของพวกเขาเองแต่เป็นหัวใจแห่งการเปลี่ยนแปลงและการส่งเสริมความเข้าใจและความเชื่อมั่นในโลก ไกรและศิลป์เข้าใจว่าความรักและความเข้าใจต่อกันและต่อโลกมีความสำคัญมาก และพวกเขาเลือกที่จะใช้ความรักของพวกเขาในการสร้างสรรค์และส่งเสริมการเปลี่ยนแปลงที่ดีในโลกไกรเริ่มโครงการที่สร้างสรรค์และช่วยเหลือคนที่จำเป็นส่วนศิลป์เปิดร้านที่ให้บริการด้านสุขภาพเพื่อช่วยเหลือคนที่ต้องการความดูแลเขามีชีวิตที่มีความสุขและสำเร็จ ความรักและความเข้าใจของไกรและศิลป์ไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของพวกเขาเองแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจและแสงสว่างให้กับคนรอบข้างพวกเขาได้รับความสำเร็จที่มากมายจากความรักและความเข้าใจของพวกเขาแสงสว่างและความรักของพวกเขายังคงส่องสว่างในโลกและโลกรอบข้างอย่างสม่ำเสมอ ท้ายที่สุดไกรและสินรับรู้ว่าความรักและความเข้าใจไม่ได้เพียงแค่สร้างสรรค์ชีวิตที่ดี ให้แก่ตัวเองและต่อกันเท่านั้น แต่ยังส่งผลให้กับโลกใบนี้ให้มีความสุขและความสดใสแสงสว่างและความรักของพวกเขายังคงไร้ที่ติในโลกและโลกรอบข้างอย่างสม่ำเสมอ